ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับสี่หนุ่มของเราครับ เอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวให้ป้า
สวัสดีครับ ผมนนท์ครับ King of Earth ครับ สวัสดีครับ
Yeah King of the world ต่อไปจ้า
สวัสดีครับผม The Toys ครับ
King of วิทยาศาสตร์ครับ
เฮ้ย
King of วิทยาศาสตร์
วิสาครับ
King of วิทยาศาสตร์
วิ วิศาสตร์ก่อน
ใช่
วิทยาศาสตร์ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่เมื่อกี้ก็คุยเล่นกันไม่คิดว่าเขาจะเล่นจริงๆนะ
งงมากนะครับ
ใช่ King of วิทยาศาสตร์
ต่อไปจ้า
ครับผมเจฟซาเตอร์ครับผม King of King of Kong ครับ King of Darkness ครับผม โอ้ยเขินๆเลยครับ
King of Kong
ครับผม
ก็ไม่นึกว่าจะเล่นเหมือนกันครับ
ครับผมคือแก้เขินไงพอ Darkness ปุ๊บมันรู้สึกเขินๆนิดนึง
ใช่ครับ แต่ไบรท์ครับ
ครับผม
อย่าเล่นที่เราเล่นกันด้านหลังนะครับ ไม่ได้นะครับ
ครับผมไบร์ทวชิรวิชญ์ครับ King of Time
Yeah สี่หนุ่มของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเพราะนี่คือการรวมตัวกันครั้งสำคัญเลย เป็นปรากฏการณ์อีกครั้งของวงการเพลงไทยเลยนั่นเองนะครับ
ไม่รู้เล่าได้ไหมจริงๆคอนเสิร์ตเราตอนแรกมันไม่ได้ชื่อนี้
ครับ
มีคนโทรมาชวนมาบอกว่า ไบร์ทสนใจเข้าร่วมโฟร์คิงไหม
อ๋อโฟกีน
ผมก็นึกว่า
เราก็นึกว่าต่อยตีในหนังเลย
ตอน ใช่แต่ว่าตอนหลังก็รู้ว่าอ๋อมันคือคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วมีคอนเสิร์ตมันคือแบบเหมือนแบบ สี่คนจากสี่ kingdom อะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยตอนนั้นพอยังไม่รู้ว่าอีกสามคนเป็นใครอะไรเงี้ยอยากมีโอกาสร่วมเวทีด้วยอยากร่วมงานด้วยเพราะว่าเป็น
ครับ
แฟนเพลงทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
น่าสนุกมากๆ
ครับ เจฟนะครับ รู้สึกไงบ้างตอนที่ได้รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นแล้ว
ครับผมจริงๆ เป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตที่ตื่นเต้นมากๆเพราะว่า ครับ เอ่อ เพราะว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราจะมารวมตัวกันได้มันเป็นอะไรที่แบบเออเราก็ตื่นเต้นแล้วก็เอ่อสิ่งที่ตื่นเต้นมากๆเลยก็คือในในเวทีเนี้ยพอเหมือนเราได้รู้รายละเอียดโชว์เนี้ยเออมันมันยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้ไปทำอะไรที่มัน out of comfort zone อยู่เหมือนกัน ใช่อย่างเช่นเรามีลำไหด้วย
เอาจริงป่ะเนี่ย
ไม่จริง
ใช่ ไอ้นนท์
ไปต่อเลย
เราจะแข่งกันอยู่วะ
เราไม่ได้ลำไหธรรมดานะโหนสลิงแล้วลำไหอยู่บนอากาศนะเธอ
โทษนะแถลงข่าวอ่ะอย่านานเลยคอนเสิร์ตยังไม่ได้เริ่มเลยจะมาขนาดนี้แล้วเหรอ
ฮะ อ๋อเหรอเหรอ
เออก็ก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเออตั้งตารอในการซ้อมกับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเคมีดี
จ้ะ ครับ
เวลาที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเออแบบไม่ต้องระวังตัวรู้สึกปลอดภัย
อ่ะแต่จริงนะดูเป็นเคมีที่ดูแบบเข้ากันแล้วดูทุกคนดูปลอดภัยแบบนี้ทอยครับปลอดภัยไหมครับความรู้สึกเรา
ใช่
ปลอดภัย
จ้ะรู้สึกไงบ้างครับกับการที่มีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้น
เรียกได้ว่าเอ่อตื่นเต้นมากๆครับ
จ้ะ
ใช่
ตื่นเต้นขนาดไหน
ก็ เอ่อมากเลย
หรอ มากเลยถูกไหม เลิศ แค่นี้เองเหรอ
ใช่
โอเค จ้ะเห็นไหมล่ะเธอเธอบอกได้เร็วๆเขาก็พูดสั้นเลยเห็นไหมนนท์ นนท์รู้สึกไงบ้างครับ
เป็นความผิดของผมนะฮะ
<laughs> หยอกเล่น
สำหรับผมเหรอครับเออรู้สึกแบบตื่นเต้นอะตื่นเต้นในในมุมของ
จ้ะ ครับ
คือตอนที่เราได้ยินโปรเจกต์นี้เกิดเกิดขึ้นแล้วก็
อือหือ
เริ่มรู้ว่าอ่ะสมาชิกในคอนเสิร์ตนี้จะมีใครบ้างจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับผมผมผมถอยมาในมุมของคนดูแล้วผมรู้สึกว่ามันสนุกแน่ๆ
ครับ อืม
ใช่
เชื่อว่าหลายคนก็
เอ่ออยากเห็นพี่นนท์ตีลังกาครับผม
อยากเห็นพี่นนท์ตีลังกา เพราะอะไรครับ
ไม่เคยเห็นในคอนเสิร์ตไหน
อ่า
ใช่
นนท์ทำได้ไหมตีลังกา
จำเป็นไหมดีกว่า เอางี้ก่อน
ก็น้องเขาอยากเห็น
อ่ะก็แต่แต่เดี๋ยวก็ลองดูลองดูว่าว่ายังไงใช่
เออ ครับนนท์นะครับอยากเห็นใครทำอะไรบนเวทีนี้บ้าง
ผมเหรอผมอยากเห็นเจฟลำไหเหมือนที่มันบอกอ่ะ
เราต้องใส่ชุดแบบ เนาะ
อ่า
สบายเฉียงไงนะอ่ากระโปรงสั้นสบายเฉียง
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาแล้ว เออเป็นลูลูลาล่าเจฟ
เลิศนะ
เออเออ
เราต้องมีดอกไม้ติดหัวนะ
ไม่น่าพูดเลย
ใช
ครับ
่
เจฟพร้อมจะลำไหโชว์ตรงนี้ก่อนไหมครับ
ก็ได้ครับผม เดี๋ยวไปรอดูในโชว์ดีกว่า
หนึ่งสองสามตึงตะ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 อ่า
ส่งอะไรมาไม่รู้
เออเจฟอยากเห็นใครทำอะไรเป็นพิเศษครับ
จริงๆอยากเห็นสามคนในในแบบคนละแบบ
อ่าฮะ
อยากเห็นไบร์ทเต้น
นี่ เต้น feel ไหน
ไบร์ทเต้นเก่งมากนะฮะ
จริงๆอยากเห็น
อืมครับผม
feel ไหนเต้น feel ไหนแบบ
ผมไม่เห็น
feel feel T-Pop หรือว่า feel อะไร
คุณเมื่อกี้ผมหันไปผมเห็นแววตาแบบผิดหวังของไบร์ทมากๆแล้วก็
เหมือนคุยกันนานแล้วเนี่ย
เออใช่
เออ
อ่ะสามแบบสามแบบเอาไว้เอา
อ่ะไปอยากเห็นใครทำอะไร
อ่าผมเต้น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 
เออ
ครับผม อ่า อย่างทอยเนี่ย เราอยากเห็นเขาโซโซโล่กีตาร์สองคอ
เอา
เฮ้ย
แล้วมือไหนดีดอะเธอ
มันมีมัน
มันแทบแทบเออ
ทอยทำได้คือเคยเห็นงานหนึ่งในในคลิปทอยแบบว่าโซโล่มือเดียว
หรอ
อีกมือหนึ่งกินน้ำ
เออ เฮ้ยเลิศ
แต่มืออีกมือหนึ่งอย่างนี้อยู่
เลิศ
ใช่
ก็เลยอยากเห็นสองคอเลย
ใช่
happy นะอันนี้
ใช่ happy happy ใช่
happy นะแล้วนนท์อะไรอยากเห็นนนท์เขาทำอะไรเจ
อันนี้ คุณนนท์นนท์ต้องร้องเพลงลูกทุ่งเท่านั้น
อ่า เป็นลูกทุ่ง feel แบบ สามช่าไหม
ได้หมดจริงๆผมเพราะเพราะว่าเราประชุมกันเนี่ยเขาจะร้องลูกทุ่งแทรกมาตลอด
อ๋อ
ใช่
เช่นเพลงอะไรบ้าง
น้ำตาจากโพ
ทำไมล่ะ
โทษนะเราเราเราอยู่งานอะไรนะตอนนี้
เราอยู่พวกเราอยู่ The Kingdom นี่แหละเราต้องการความเป็นแบบ
อ๋อ เราอยู่แบบ เราเรามีเรามี
ตัวตนของแต่ละทีมไง
เรามีกลุ่มแชทของเรา
อ่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานผมเพิ่งส่งผู้ชายคนนี้อยากเป็นคนดีของเธอ
า
เออ
เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยอยากทำอะไรเป็นพิเศษ
เอ่อผมอยากเห็นเจฟถอดเสื้อครับ ผมเห็น เอ็ม วี แล้วแบบว่า
ครับ
มีคนแบบว่าเป็นกล้ามมาแบบถอดเสื้อทาตัวอะไร
ใช่ไหม
ไม่ต้องรอคอนเสิร์ตหรอกเดี๋ยวไปสนามถอดให้ดู
อย่างเงี้ย
งั้นไม่ต้องรอหลังหลังเวทีหรอกถอดซะตรงนี้เลย
เฮ้ย
ใครอยากเห็นเจฟถอดเสื้อขอเสียงกรี๊ดค่ะ ป่ะป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญที่โชว์ท้าทาย
อ่ะ
ช่วยช่วยช่วยด้วย
เลย
อ่ะแค่คุยกันยังสนุกแล้วต้องรอดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะงัดไหมเป็นไม่เอาสิ
เออสำหรับผมนะครับจริงๆในในคอนเสิร์ตนี้แหละอย่างอย่างเหมือนที่เจบอกผม out of comfort zone นะแล้วมันก็การเอ่อมีหลาย
ค่ะ อืม
ๆ สิ่งที่ที่ผมไม่ไม่เคยทำแล้วก็ไม่ไม่คิดว่าจะทำในคอนเสิร์ตก็คิดว่าคอนเสิร์ตนี้น่าจะได้ทำ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อือฮึ เดอะทอยครับ
น่าจะเล่นเอ่อเป็นเพลงแบบที่ไม่ไม่เคยเล่นมา
อ๋อไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเลยเดี๋ยวรอดูที่เวทีนี้
ใช่
ครับมีมียกตัวอย่างไหมครับ
เช่นแบบเพลงรักแรกของคนที่มา
อ่า อาจจะมีการหยิบเพลงเพื่อนมาเล่นด้วยบนเวที
ก็ spoil ไปเลยเหรอ
เอ่ออ่ะเช่นเช่นแบบ
อ๋อเช่นด้วย
เช่นเช่นเช่นไม่ได้เกิดขึ้นจริง
เออ
เช่นโอเค
เนี่ยคุณเจฟเมื่อกี้ไปขัดเขาสิคุณเจฟนะคะจะทำอะไร ที่ไม่เคยทำมาก่อนบ้างบนเวทีนี้
คือนอกจากผมจะเป็น King of Darkness แล้วเนี่ย
จ้ะ
ผมยังเป็น King of Dancing ด้วย
นี่ เต้นยับ
ไม่เต้นครับ <laughs> แต่แต่มีแต่มีอะไรที่มันแบบว่าออกจาก comfort zone ไม่อยากจะ spoil มากเพราะว่า
อือหือ
ในเนื้อหาโชว์เนี่ยมันผมว่ามันไม่มี beat ให้เรารู้สึกว่านั่งเฉยๆ
ค่ะ
ทุก beat มันมันสำคัญแล้วมันก็ตื่นเต้นทุก beat
อืม
เราก็เลยไม่อยากจะ spoil อะไร แต่เราจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นแน่นอนในคอนเสิร์ตนี้ครับ
ค่ะ จ้ะ ครับผม
ครับ
พี่ไบรท์นะครับ
เอ่อน่าจะได้เห็นพวกเราทั้งสี่คนถอดเสื้อครับ
นี่
เป็นสาวได้ไง
คุณไม่หลุดจากเรื่องนั้นที
แล้วชอบที่ชอบที่ก็ไม่ได้ถามทอยนะว่าทอยอยากถอดเสื้อหรือเปล่าอ่ะเขาจะความหมายไหมแต่ก็คือพูดมาเลยว่าทั้งสี่คนจะได้ถอดเสื้อ
ครับ
พูดแทนคุณเลยคนเดียวไม่มีไม่มีคอนเสิร์ตนี้ไม่มีอนาจารครับพา
เออ
ครับผม
ลูกเด็กเล็กแดงมาดูได้ครับ
เป็นคอนเสิร์ตสำหรับทุกเพศทุกวัย
ครับ สี่ สี่คนจะเต้น Hit Me Up พร้อมๆกัน
เฮ้ย
Hit Me Up Hit Me Up
เออชอบนะชอบนะต้องรอดูนะ
ครับผม เราถูก
เอาจริงนะ
เราว่าถูกแล้วครับ
สามคนน่ะเราไม่ค่อยห่วงทอยทอยโอเคไหม
ไม่โอเค
งั้นลองลองดูได้ไหม Hit me up
เขาเก็บไว้ให้คนพิเศษ
เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบนเวทีหรือเปล่าแต่ละคนเนี่ยครับเคยผ่านคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งใหญ่ของตัวเองมาแล้วล่ะทีนี้เนี่ยหลายคนก็เลยกังวลว่าเฮ้ยมันจะซ้ำกับคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองหรือเปล่าแต่
ไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
แน่นอนว่าในแง่ของคอนเสิร์ตเดี่ยวของพวกเราเองเนี่ยแต่ละคนทำเพื่อแบบ present element ของตัวเองมาอยู่แล้ว
ค่ะ
ประเด็นก็คือในคอนเสิร์ตเนี้ยมันเป็นการรวมทั้งสี่ element เนี่ย
อืม
เข้ามาอยู่ด้วยกันจ้าผมว่ามิติของโชว์หรือสิ่งที่นำเสนอมันจะแตกต่างออกไปเยอะเลยจากคอนเสิร์ตเดี่ยวของพวกเรา
ครับ dynamic ต่างๆแล้วเนาะมันก็จะมีความแบบ
ใช่ direction มันก็หันไปเลย
ครับ
อืม
ครับทอยละครับ
เออใช่ครับเห็นด้วยแบบว่ากับนนท์ครับ
ครับ
อืม
บอกว่าคือทุกๆคนก็จะมีแบบเขาเรียกว่าแต่ละแบบสไตล์ที่แบบชัดเจนมากๆเลยผมว่า
อืม ครับ
สุดยอด
พี่เจฟละครับ
ครับคือผมรู้สึกว่าคอนเดี่ยวมันจะเป็น feel feel แบบเราต้องโฮโชว์
อืม
คนเดียวแล้วเราก็มันจะพูดถึงเรื่องของชีวิตเรา
อืม
ครับผมผมว่าคอนรวมอ่ะเอ่ออย่าง Kingdom เนี่ยมันพูดถึง Kingdom ที่มันแตกต่างกันเนาะแล้วก็สีที่แตกต่างกันผมว่ามันจะเป็น เอ่อการรวมตัวมันไม่ใช่ว่าแยกกันไปแต่มันมีการรวมตัวอะไรบางอย่าง
ครับ
ที่เป็นสีที่มันต่างออกไปแล้วมันจะทำให้สีที่มันแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับผมผมคิดว่ามันน่าจะสนุกครับผม
ครับพี่ไบรท์ครับ
เชื่อว่าทั้งสามคนพูดไปหมดแล้ว ครับ อยากเห็นด้วยทุกอย่างเลยครับผม
แค่นี้เลยเหรอ
บาย
<laughs>
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรอะผมว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวก็ตามใจตัวเอง
จ้ะ
หมายถึงว่าเราเลือกทุกอย่างทุกโชว์อยากทำอะไรได้ทำอะไรเงี้ยแต่ว่านี้ผมว่ามันคือนั่นแหละไอ้ความที่ทุกคนต้องตกหลุมร่วมกันนั่นแหละมันเลยเกิดสิ่งใหม่
อืม
แล้วผมว่าทุกคนจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้อีก
ครับผม
ในคอนเสิร์ตที่เนชั่นสิบโมงเช้าอย่าลืมไปกดบัตรกันนะครับ
เนี่ย
นี่เจฟครับ
ครับผมก็ ขอเคลียร์คอแป๊บนึง
แกแกมแกมอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าคันคอขึ้นมา
สี่ทีแล้ว ใช่
ไม่พอดีเป็นกรดไหลย้อนนิดนึงนะนน
ก็
ครับ
นน
The The Concert Application Present The Kingdom Concert นะครับ
อานนท์ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตในปีนี้ที่ผมเชื่อว่า คือพวกเราสี่คนได้มีโอกาสเจอกันตามงานอยู่ผ่านๆตลอดนี่คือครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวด้วยที่เราได้มาเจอกันในปีนี้นะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้พลาดโอกาสที่พวกเราได้มาเจอกันนะครับ
ครับ เจฟครับ
ครับผมผมเชื่อว่าจะได้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน
อืม
แล้วก็ได้ร้องเพลงในสิ่งที่เราไม่ได้ร้องมาก่อน
ครับ
หรือว่าได้ทำในสิ่งที่เราไม่ได้ทำมาก่อนสี่คนแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าคือในทุกๆ beat ทุกๆคนที่ขึ้นมา อันนี้ยังไม่พูดรวมไปถึง special show หรือเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง
เซอร์ไพรส์ต่างๆครับ
และเชื่อว่าสนุกแน่นอน
ครับผมทอยครับฝากหน่อยครับ
ครับผมเจ๋งแน่นอนครับแต่ว่างานเวทีครับ
สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับเอาขอเสียงกับทั้งสี่หนุ่มจ้า ไม่ต้องถามว่าไฮไลท์คืออะไรแค่สี่คนมารวมตัวกันบนเวทีนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่กดบัตรกันนะจ๊ะด้านบนพร้อมกดบัตรไหมจ๊ะ สุดๆเลยนะจ๊ะ ด้านข้างของเราก็คือเตรียมเปิดแอปรอแล้วตรงนี้ นะครับ หลายคนตะโกนมาขอคาถากดบัตรหน่อยค่ะกลัวไม่ทันนะคะตรงนี้ค่ะ สิบโมง เริ่มเลย แผ่เมตตาตั้งแต่คืนนี้ค่ะ เพื่อบาปบุญจะได้แบบส่งผลให้เรากดบัตรได้นะครับรีบกดพร้อมกันเลยนะครับ เอาละครับ ขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านของเรานะครับขอเรียนเชิญถ่ายภาพนะครับ ขออภัยนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณพิริยาธีระวัฒนาสวัสดิ์ครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทเลิฟอีทเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะครับ